วันนี้ เราจะมาแนะนำวิธีการใช้หม้อทอดไทโกกันนะครับ หลังจากที่ว่าเราเปิดกล่องของไทโกเนี่ยเราจะพบหม้อทอดนะครับใบนี้ขนาด ห้าจุดห้า ลิตรนะครับ และจะมีคู่มือการใช้งานนะครับ ซึ่งเป็นภาษาไทยอ่านสะดวกใช้ง่ายนะครับ แล้วก็จะมี สูตรอาหารของไทโกนะครับ ซึ่ง ลูกค้าสามารถนำไปใช้ในการ ปรุงอาหารได้นะครับ และรายละเอียดของหม้อทอดของไทโกนี่นะครับ เราก็จะมีตัว ถาดสองชั้นนะครับ ที่สามารถที่จะใช้ ในการปรุงอาหารนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำมัน ซึ่งถาดสองชั้นเนี่ยสามารถจะถอดได้โดยการที่กดปุ่มพลาสติกตัวนี้นะครับ เลื่อนขึ้น แล้วหลังจากนั้นก็กดนะครับ พอกดเสร็จปุ๊บ ถาดสองชั้นนี้ก็สามารถที่จะแยกส่วนกันได้อย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งตัวถาดนี้จะเป็นถาดที่ใช้รองน้ำมัน และถาดนี้จะเป็นตะแกรงที่ใช้สำหรับในการที่จะใส่ตัววัตถุดิบในการที่เราจะปรุงอาหารนะครับ ซึ่งตัวนี้มีขนาดใหญ่ ห้าจุดห้า ลิตร สามารถที่จะทำอาหารให้ ได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ เราประกอบกลับก็แค่กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดพลาสติกกลับเท่านี้เองนะครับ ตัวนี้ก็เคลือบเทฟลอนอย่างดีนะครับ อายุการใช้งานทนทานมากนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวลูกค้าก็สามารถที่จะ ประกอบกลับเข้าไป นะครับ แล้วหลังจากประกอบกลับเข้าไปเสร็จปุ๊บก็แค่กดนะครับ เพื่อที่จะเตรียม ในการที่จะประกอบอาหาร โดยการที่มันจะมีปุ่มด้านล่างประกอบอาหารตรงนี้นะครับ สามารถจะเลือกได้ว่าเราจะ ประกอบอาหารประเภทไหนนะครับ เลือกได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายเนื้อสัตว์นะครับ ไก่ทอดนะครับ กุ้งได้หลากหลายชนิดเลยนะครับ แต่ในกรณีที่เกิดว่าเรามีสูตรอาหารของเราเอง เราไม่อยากจะใช้ตัวระบบมาตรฐานตัวนี้ เราก็สามารถที่จะมาเลือกอุณหภูมิ ทางซ้ายได้นะครับ ขึ้นลงเท่านั้นเอง และทางขวาก็จะเป็นการเลือกเวลานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเลือกเสร็จเราก็แค่กด การทำงานเริ่มต้นนะครับ ถ้าจะหยุดการทำงานก็ กดหยุดเท่านั้นเองนะครับ